สวัสดีค่ะ มากันอีกแล้วนะคะ ในทุกวันพฤหัสนะคะ และทุกวันจันทร์ช่วงเย็น หมอจอยจะมาไลฟ์นะคะสำหรับคนที่มาแล้วนะคะ ก็ฝากนะคะแชร์ไปหน่อยนะคะ ในที่ที่เราอยากให้เพื่อนมนุษย์ของเราเนี่ยสวยขึ้น เพราะว่าการที่เราสวยขึ้นเนี่ย beauty is power นะคะ การที่เราสวยขึ้นเนี่ยจะทำให้เราทรงพลังแล้วก็ทำสิ่งดีๆช่วยเหลือคนได้อีกเยอะเลยนะจ๊ะ วันนี้เนี่ยหมอจะมาตอบคำถาม คือตอนนี้มีคนถามหลังไมค์มาเยอะมาก ว่ากังวลปัญหาเรื่องของร่องแก้มนะคะ เพราะว่า ร่องแก้มเนี่ยลึก สาววัย สามสิบ บวก อันนี้เนี่ยปัญหาที่ประสบเลยเยอะมากๆลำดับต้นๆนะคะ หนึ่งก็คือร่องใต้ตาสองนะคะก็คือร่องแก้มที่เริ่มลึกขึ้น หมอบอกเลยว่า สองปัญหานี้มักจะมาคู่กันนะคะ แต่หลายคนถามว่าหนูมีร่องแก้มลึกค่ะหมอ แต่หนูเนี่ยเคยไปฉีดฟิลเลอร์ร่องแก้มมาแล้ว หรือไปเคยไปเติมเต็มมาแล้วเนี่ย มันไม่หาย สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันเต็มแป๊บหนึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นแท่งๆมาตรงนี้ ทำให้เวลายิ้มแล้วเนี่ยยิ้มไม่สุด หรือว่ายิ้มแล้วไม่เป็นธรรมชาตินะคะ หรือร่องแก้มดูลึกกว่าเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะวันนี้เนี่ยหมอจะมาบอกว่าวิธีการแก้ร่องแก้มนะคะ อย่างเป็นธรรมชาติเนี่ยทำยังไงนะคะ และหมอจะมาฉีดให้ดูด้วย เมื่อคนถามมาเยอะเนี่ยก็เริ่มเห็นหน้าตัวเองนะว่านี่ร่องแก้มเริ่มมาแล้วเหมือนกันเห็นไหมคะ นี่ เห็นชัดเห็นชัดเนาะ ปัญหาของร่องแก้มอะค่ะ หมอจะต้องไล่ให้ฟังก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่ร่องแก้มลึกเนี่ยอาจจะไม่ใช่ร่องแก้มลึกจริงๆเสมอไปนึกออกไหมว่าการที่เราเห็นเหมือนร่องแก้มลึกหรือเป็นรอยพับตรงเนี้ยที่เราเรียกว่าร่องแก้มเนี่ยมักจะเกิดปัญหาหลักๆนะคะ มีสองสาเหตุใหญ่ๆก็คือหนึ่งความหย่อนคล้อยของหน้าช่วงบนก็คือส่วนนี้นะคะ เมื่อหน้าช่วงบนส่วนเนี้ยผิวหนังเอ็นโครงสร้างส่วนนี้ค่ะ เกิดการหย่อนคล้อย อาจจะเกิดจากการที่ขมับตอบ ใต้ตาลึก โหนกแก้มน้อย หรือโหนกแก้มลึก โครงสร้างตรงนี้อะไรก็ตามตั้งแต่ขมับ เบ้าตา โหนกแก้ม แล้วก็ผิวหนัง หรือแม้กระทั่งเอ็นอันนี้และอันนี้ที่มันหย่อนนะคะ สิ่งที่เกิดตามมาคือจะทำให้เนื้อตรงแก้มอันนี้คล้อยลงมาปิดตรงนี้ ทำให้เราเหมือนเรามีร่องแก้มลึก เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เป็นสาเหตุหลักที่หนึ่งเลยที่ทำให้คนน่ะมีร่องแก้มหรือว่าร่องแก้มเนี่ยลึกขึ้นกว่าปกติ เพราะฉะนั้นนะคะ ปัญหาความหย่อนคล้อยของหน้าส่วนบนแล้วทำให้ร่องแก้มลึกเนี่ย ถ้าเราไปแก้ปัญหาด้วยการฉีดร่องแก้มโดยตรงเนี่ย ผลที่เกิดตามมาคือมันไม่หาย เพราะแก้ไม่ตรงจุด แถมเนื้อตรงเนี้ยก็จะอูม ลองนึกภาพง่ายๆ สมมุติว่า หนังตรงเนี้ยมันห้อยลงมานี่หมอต้องกดให้ดูนะเพราะหน้าหมอไม่คล้อย สมมติว่าหมอกดลงมาตรงนี้นะคะ กดลงมาตรงนี้ปุ๊บเนื้อจากที่เดิมอ่ะอยู่ตรงเนี้ยมันจะห้อยลงมาแล้วอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เมื่อมันห้อยมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยถ้าเราเติมร่องแก้มไปตรงนี้อีกปุ๊บหน้าตรงนี้ก็จะอูมแล้วก็เหมือนมีเนื้อมีก้อนอะไรสักอย่างเนี่ยเข้ามากองนะคะ อันนี้หมอยังไม่พูดถึงเทคนิคการฉีดนะ หมอพูดถึงการแก้สาเหตุของร่องแก้มลึกก่อน เพราะฉะนั้นจำไว้ว่า ให้ลองเช็คดูค่ะด้วยตัวเองง่ายๆ ถ้ามีเนื้อแก้มห้อยหรือหน้าตรงนี้คล้อยก็คือมีเนื้อลงมาปิด แปลว่าคุณจะต้องแก้ความหย่อนคล้อยของหน้าส่วนบนก่อน เมื่อคุณแก้ความหย่อนคล้อยของหน้าส่วนบนแล้วเนี่ยก็จะเจอปัญหาที่สองนะคะ หรือสาเหตุที่สองที่ทำให้เกิดร่องแก้มลึกนะคะ ซึ่งอันเนี้ยหมอมี ก็คือโครงสร้างเนื้อกระดูก กระดูกและผิวหนังชั้นลึกบริเวณร่องแก้มเลยเนี่ยเริ่มหายไป คือโดยตอนเด็กๆร่องแก้มเนี่ยจะต้องบอกก่อนว่าบางคนเป็นตั้งแต่เด็กจากโครงหน้า ก็คือโครงกระดูกอันเนี้ยมันบุ๋มมันมันหลุมอยู่แล้วร่องแก้มก็จะลึกตั้งแต่เด็กนะคะ หรือบางคนเนี่ยร่องแก้มมันลึกตอนอายุเยอะขึ้นเกิดจาก กระดูกแล้วก็ผิวหนังชั้นลึกเนี่ยเริ่มเสื่อมไปตามวัย มักจะเกิดจากคนที่วัยสามสิบขึ้นไปนะคะ สิ่งที่สังเกตได้ว่าเกิดจากลึกก็คือเอานิ้วเนี่ยแหละค่ะ จิ้มเข้าไปเลยปุ๊บจะเจอเหมือนหลุมหรือแอ่งอะไรอยู่ ซึ่งการที่เราจิ้มไปเจอหลุมเนี่ยแปลว่าโครงสร้างหรือกระดูกตรงเนี้ยเราหายไปเลยทำให้เกิดร่องแก้ม อันนี้ก็คือเป็นสาเหตุที่สอง เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดจากสาเหตุเนี้ยการเติมร่องแก้มตรงเนี้ยก็เลยช่วยก็เลยตอบโจทย์ แต่ก็มีเหมือนกันที่ลึกตรงนี้แต่เติมร่องแก้มแล้วไม่ดีขึ้น รู้ไหมคะว่าเพราะอะไร นี่บอกเลยว่าจริงๆแล้วการเติมร่องแก้มอะค่ะ มันสามารถแก้ได้สองชั้น หนึ่งก็คือชั้นลึกก็คือแก้โครงสร้างที่หมอเป็นเลย ที่เนื้อกระดูกมันหว่ำเข้าไปเนี่ย ตัวนี้จะต้องแก้ชั้นลึก สองก็คือชั้นตื้นก็คือเนื้อผิว นะถ้าใครที่เนื้อผิวหายแล้วเป็นร่องแก้มเนี่ย ตัวนี้ก็ต้องฉีดอีกเทคนิคนึงที่ปูฟิลเลอร์ในชั้นที่ตื้นๆหรือช่วยเติมเต็มชั้นตื้น เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าคุณเนี่ยมีปัญหาจากร่องแก้มชั้นลึกเอานิ้วกดเข้าไปแล้วบุ๊บบุ๋ม แต่ดันไปฉีดฟิลเลอร์ในชั้นตื้นก็แก้ไม่ตรงจุดถูกไหมคะ รู้ไหมสิ่งที่ตามมาคืออะไร ยิ้มไม่สุดจ้า เพราะว่าฟิลเลอร์มันมาอัดอยู่ที่ชั้นตื้น และเวลายิ้มมันก็จะเหมือนมีฟิลเลอร์มาทาบอยู่ตรงนี้ แปะ แล้วเราก็จะยิ้มแบบแอะแอะไม่สุด อันเนี้ยเจอเยอะ วิธีแก้นะคะ ถ้าฉีดมาใครไม่รับแก้หมอจอยรับแก้ เพราะหมออยากให้ทุกคนเนี่ยสวยที่สุดในแบบที่คุณเป็นนะคะ ต้องฉีดสลายค่ะ ตรงไหนที่เกินเนี่ยหมอจะเอาออก ถ้าเป็นฟิลเลอร์ของแท้ฉีดสลายได้ สลายปุ๊บ ไม่เกินหกชั่วโมงหายเกลี้ยงวันรุ่งขึ้นมาฉีดใหม่ได้ทันทีเลย เราก็จะสวยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการแก้ปัญหาร่องแก้มลึกที่หลายคนกำลังเผชิญอยู่และกังวลอยู่ คุณจะต้องหาสาเหตุก่อนนะคะว่าร่องแก้มคุณเกิดจากอะไร ถ้าเกิดจากความหย่อนคล้อยของหน้าส่วนบนทำให้เนื้อแก้มปิดลงมา คุณจะต้องลิฟต์ ยกหน้าไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม ไม่ว่าจะยกด้วยไหม ยกด้วยฟิลเลอร์ ยกด้วยโบท็อกซ์ แต่ส่วนใหญ่หน้าส่วนบนนะคะ ยกด้วยฟิลเลอร์สวยสุด แล้วก็กริปสุดเป๊ะสุด แล้วมันจะได้อื่นๆตามมาด้วย เช่นตายกขึ้นร่องใต้ตาดีขึ้น ตัวนี้นะคะ ฟิลเลอร์มักจะตอบโจทย์ ซึ่งการทำฟิลเลอร์ที่หมออ่ะ หมอจะใช้เทคนิคพิเศษที่จะช่วยเติมเต็มและลิฟต์หน้าในรอบเดียวกันอยู่แล้ว แปลว่าเติมฟิลเลอร์หนึ่งครั้งเนี่ยเราได้สองเอฟเฟกต์ทั้งการยกหน้าและการเติมเต็มไปในครั้งเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าปัญหาของคุณร่องแก้มของคุณเนี่ยมาจากเนื้อที่มันหายห้อยลงมาจากโครงสร้างหรือจากอะไรก็ตาม เราก็ต้องไปแก้สาเหตุของโครงสร้างนะคะ แต่ถ้าคุณเอานิ้วจิ้มปึ๊กลงไปแล้วเนี่ย มันมีหลุมจริงๆเกิดจากโครงสร้างชั้นลึกของร่องแก้ม คุณก็ต้องเติมฟิลเลอร์ในชั้นลึกนะคะ ถึงจะแก้สาเหตุ แต่ถ้ามันเป็นแค่ร่องบางๆ กดไปเนี่ยไม่มีหลุม แต่เนื้อตรงนี้มันแหว่งๆไปนิดนึง อันนี้เกิดจากชั้นตื้นละ ก็สามารถเติมฟิลเลอร์ชั้นตื้นได้ ก็จะเป็นธรรมชาติ ซึ่งการเติมฟิลเลอร์ชั้นตื้นนะคะ หมอก็จะแนะนำให้เติมตัวที่ค่อนข้างนิ่ม แล้วก็กลืนกับผิวได้ดีนะคะ ก็จะเป็นธรรมชาติ เดี๋ยวหมอจะเอาตัวอย่างฟิลเลอร์มาให้ดูนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเรียกน้องแป๊บ ปิ้งฟิลเลอร์มาแล้ว เหมือนเสกไม่ใช่ยังเอามาไม่ครบนะจ๊ะ ทีนี้เราจะมาพูดถึงปัญหาในแต่ละส่วนกันก่อน ข้อหนึ่งเมื่อกี้หมอพูดถึงอะไรจำได้ไหมหมอพูดถึงร่องแก้มที่เกิดจากความคล้อยของหน้าส่วนบน ร่องแก้มที่เกิดจากความคล้อยของหน้าส่วนบนนะคะ จะต้องใช้ฟิลเลอร์เนื้อที่ lifting ได้ดีแต่ไม่เติมเต็ม คือตัวนี้ค่ะเป็นตัวฟิลเลอร์ ตัวนี้เป็นตัวฟิลเลอร์ยี่ห้อ Belotero นะคะนำเข้ามาจากสวิส ซึ่งคุณสมบัติคือจะมีการเกาะตัวกันค่อนข้างสูง ทำให้ลิฟต์หน้าได้ดี และกลืนกับผิวได้ดี ทำให้ไม่บวมและเป็นธรรมชาตินะคะ ซึ่งในฟิลเลอร์ยี่ห้อนี้ก็จะมีหลายๆตัว การเกาะตัว การฟูน้ำก็จะแตกต่างกันออกไป ตัวนี้เป็นตัวที่เกาะตัวกันเยอะที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จะเหมาะมากสำหรับการ lifting การฉีดปาก การเติมคางหรือการฉีดจมูก อะไรก็ตามที่จะทำให้อยู่ทรง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหน้าส่วนบนคุณคล้อย ห้อยจากเอ็นหย่อน จากขมับตอบ จากกระดูกเริ่มเสื่อมหายไปหรืออะไรก็ตาม การเติมฟิลเลอร์ตัว Belotero Intense ตัวนี้ที่มีความเกาะตัวกันสูงอะค่ะ แค่เติมปริมาณน้อย อันเนี้ยเติมแค่ลิฟต์นะ ไม่ได้เอาเต็ม ไม่ได้เอาอิ่มนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคาดหวังให้หน้าอิ่มหน้าฟู ตัวนี้ไม่ตอบโจทย์ แต่ตัวนี้จะช่วยยกหน้า ต้องการคือมันจะเป็นหน้าแบบของหมออ่ะคือ shape หน้าชัดๆแต่ว่าหน้ายกขึ้นนึกออกไหมคะมันจะยกอย่างนี้ดีเลยอันนี้พูดเลยว่า ชอบทุกคน ฉีดไปยังไม่มีใครด่าเลยทุกคนแบบ happy มากเพราะเป็นการยกหน้าโดยไม่ทำให้หน้าใหญ่นะคะตัวนี้นะเป็นการยกหน้าโดยไม่ทำให้หน้าใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนเดิมคนที่มีปัญหาร่องแก้มแล้วยังไม่ได้แก้นะคะเป็นร่องแก้มที่เกิดจากสาเหตุข้อหนึ่งคือความหย่อนคล้อยของหน้าช่วงบนการลิฟต์หน้าด้วยฟิลเลอร์ตัวที่ไม่ทำให้หน้าใหญ่ดีที่สุดจะยกขึ้นยกขึ้นเห็นไหมมันก็จะดีขึ้นส่วนที่สองนะคะตัวที่สองนะ ปัญหาที่สองสาเหตุที่เกิดจากร่องแก้มตรงนี้ลึกบุ๋มลงไปหมอจะแนะนำให้ใช้ฟิลเลอร์ตัวที่ฟูค่อนข้างเยอะซึ่งก็คือตัว Belotero ของสวิตเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นตัว volume volume แปลว่าอะไร volume ก็แปลว่าเติมเต็มไงเห็นไหมง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่หน้าไม่คล้อยแต่ว่าร่องแก้มที่เกิดจากความลึกของโครงกระดูกหรือโครงหน้าเดิมเนี่ยคือเหมือนของหมอตัวเนี้ยเราใช้ตัวนี้เลยฉีดไปปุ๊บเนี่ยจะฟูจะอิ่มขึ้นแล้วก็อยู่ได้นานนะคะตัวนี้เนี่ยสามารถอยู่ได้นานถึงประมาณสิบแปดเดือนเลยทีเดียวส่วนอีกตัวนึงอะค่ะจะเป็นสีส้มพอดีหมอไม่ได้หยิบมาเป็นยี่ห้อ Belotero เหมือนกันตัวนี้จะแก้ในร่องแก้มชั้นตื้นคนที่แก้ลิฟต์แล้วแก้ร่องลึกแล้วเนี่ยอาจจะยังเหลือร่องของผิวชั้นตื้นอยู่นิดนึงที่ยังมีเราสามารถใช้ตัวนั้นนะคะ เก็บในชั้นตื้นทำให้ผิวฟูขึ้นได้ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวระหว่างที่ทำอะค่ะหมอก็จะขออนุญาตเติมร่องแก้มตัวเองไปด้วยนะคะเดี๋ยวจะเติมให้ดูเลยว่าการเติมร่องแก้มเนี่ยง่ายมากและไม่ต้องพักฟื้นนะคะทีนี้เนี่ยถ้ามีคนถามมาว่า เราเนี่ยเหมาะกับการฉีดฟิลเลอร์หรือเปล่านะคะหมอพูดเลยว่าให้ดูสาเหตุเป็นหลักนะคะถ้าหน้าคุณคล้อยเราก็ใช้ฟิลเลอร์ลิฟต์ถ้าโครงสร้างคุณหายเราก็ใช้ฟิลเลอร์เติมเต็มแค่นั้นเลยง่ายๆและฟิลเลอร์ของแท้สามารถสลายได้นะคะวิธีเตรียมตัวนะคะก่อนที่จะฉีดฟิลเลอร์เนี่ยง่ายๆคือถ้าใครกินอาหารเสริมเยอะให้งดมาก่อนสัก สองสาม วันนะคะเพราะว่าจะลดเรื่องของอาการช้ำเขียวได้ แต่ถ้าใครไม่ได้กินอะไรเยอะอยู่แล้วเนี่ยก็มาทำได้เลยนะคะและไม่ต้องพักฟื้นข้อดีของการเติมฟิลเลอร์ค่ะเอ่อความแตกต่างระหว่างตัวฟิลเลอร์กับตัวไขมันนะคะมันจะแตกต่างกันอยู่ที่ lifting effect ไขมันเนี่ยเป็นเนื้อที่เราดูดขึ้นมาจากร่างกายเราใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไขมันจะเป็นเนื้อนิ่มๆมีความเกาะตัวกันน้อยเพราะฉะนั้น lifting effect น้อยดังนั้นถ้าคุณต้องการยกหน้าแปลว่าหน้าคุณจะต้องเต็มแล้วก็แน่นด้วยนึกออกไหมแต่ถ้าฟิลเลอร์เหมือนที่หมอบอกตัวเนี้ยเป็นการลิฟต์หน้าโดยที่หน้าไม่เต็มและแน่นจนเกินไปตัวนี้สามารถทำได้นะคะสำหรับทุกคนที่ดูอยู่นะคะหรือว่ามีคำถามไม่แน่ใจสงสัยนะคะก็สามารถทักมาได้นะคะที่ ไลน์ แอด แอท ไซน์ ดรจอย Beauty Clinic นะคะหรือว่าลิงก์นี้ที่หมอแปะเอาไว้นะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษของฟิลเลอร์ด้วยสามารถทักมาได้ที่ ไลน์ แอดขอดูรีวิวหรือว่าปรึกษาหมอเพิ่มได้เลยนะคะ อ่ะ วิธีดูแลหลังจากการฉีดฟิลเลอร์นะง่ายมากฉีดเสร็จ ไม่แทบจะไม่มีเขียวเลยแล้วก็ไม่ช้ำด้วยคือเนียนๆหนีอ่ะหนีผัวมาฉีดได้ตอบต้องพูดแบบนี้กลับไปผัวไม่รู้รู้แค่สวยขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันง่ายฟิลเลอร์มันไม่ต้องพักฟื้นมันไม่มีแผลแล้วมันฉีดเสร็จปุ๊บสวยเลยเดี๋ยวหมอทำให้ดูนะจ๊ะ อ่ะ เริ่มก่อนนะอันนี้หมอทำสดไม่ได้แปะยาชานะคะเพราะว่าหมอเนี่ย ไม่ได้เจ็บอะไรมากชินแล้วเพราะว่าถ้าไม่สวยเจ็บกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลย ไม่ได้นะคะไม่ได้แปะยาชานะคะ อ่าเดี๋ยวหลบเข็มให้นิดนึงนะคะเดี๋ยวหมอจะฉีดข้างซ้ายให้ดูก่อนนะคะ นี่ ฉีดแล้วนะ นี่ ไม่สวยเจ็บกว่านะคะคุณสายสุนีบอกว่าไม่สวยเจ็บกว่าพูดเลยฉีดเสร็จแล้วเห็นปะ นี่นี่ให้ดูหนึ่งข้าง นี่ หลายคนเนี่ยถามมาว่า คนที่ร่องแก้มลึกจะต้องแก้ด้วยวิธีไหนหมอบอกเลยว่าแก้ตามสาเหตุนะคะถ้าคุณมีความหย่อนคล้อยคุณต้องแก้ความหย่อนคล้อยถ้าคุณมีทั้งความหย่อนคล้อยและโครงที่ลึกคุณต้องแก้ทั้งความหย่อนคล้อยและโครงที่ลึกถ้าคุณมีทั้งความหย่อนคล้อยโครงที่ลึกและผิวที่เริ่มเหี่ยวแล้วด้วยเนี่ยคุณจะต้องแก้ทั้งความหย่อนคล้อยโครงที่ลึกและผิวที่เหี่ยวขึ้นกับว่าเอาจริงๆพูดตรงต้องการความเป๊ะแค่ไหนถ้าต้องการเป๊ะมากก็ต้องแก้ทุกชั้นถ้าเราโอเคกับระดับเป๊ะกลางๆเราก็แก้นิดแก้หน่อยแก้ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ทีนี้หมอจะให้ดูว่าวิธีคือปกติหลายคนน่ะไม่รู้อันนี้รู้ปะหลายคนน่ะรู้สึกว่าจมูกตัวเองบาน รู้ไหมว่าการที่ร่องแก้มลึกอ่ะทำให้ปีกจมูกอ่ะบานออกมาข้างๆมากขึ้น เพราะโครงสร้างที่ support ตรงเนี้ยมันหายทำให้แอ่งตรงเนี้ยนึกออกไหมเดี๋ยวหมอให้ดูชัดๆนะคะ ก็คือ แอ่งตรงนี้เมื่อแอ่งตรงนี้มันไม่เต็มเนี่ยหาให้ดูเทียบกันเลยอะ เมื่อแอ่งตรงนี้มันไม่เต็มอะปีกจมูกมันจะบานออกอย่างนี้ ถูกไหมเมื่อหมอฉีดเข้าไปข้างนี้จนเต็มปุ๊บเนี่ย โครงโครงจมูกมันจะได้รูปคือเห็นความบานไหมนี่ให้เห็นความบานเห็นไหม ปีกจมูกข้างนี้ค่ะ จะแคบลงทำให้ทรงจมูกของเราเนี่ยยาวขึ้นแล้วก็ดูสวยขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นี่ เพราะฉะนั้นควรจะดูแลร่องแก้มไว้ไม่ให้มีร่องแก้มที่ลึกมากนะคะ วันนี้หมอจะเติมฟิลเลอร์ไปแค่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เผื่อเต็มไม่ได้ให้เต็มกริป เพราะว่าเดี๋ยวฟิลเลอร์เนี่ยจะฟูน้ำขึ้นอีกนะคะ ประมาณ สอง อาทิตย์ก็จะเห็นผลที่ชัดเจนขึ้น อันนี้เติมไปแล้วหนึ่งข้างนะคะ หมอมีแค่ปัญหาชั้นลึก เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ หมอก็จะเติมแค่ตรงที่มันเป็นปัญหา ส่วนตัวฟิลเลอร์ที่หมอใช้กับของตัวเองอะค่ะ ก็คือเป็นตัว Belotero Volume นะคะ ตัวสีเขียวตัวนี้ นี่นี่ให้ดูให้ดู เอ้ยสีม่วง โอ๊ยพูดผิด นี่นะจ๊ะ สีม่วงนะคะ เป็นการเติมให้เต็มให้ผิวฟูขึ้นนะคะ เดี๋ยวขอเติมข้างนี้อีกนิดหนึ่งนะจ๊ะ ซึ่งฟิลเลอร์เนี่ยจะมียาชา อันนี้หมอพูดเลยว่าหมอฉีดสด หมอไม่ใช้ยาชา เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ได้เป็นปัญหาใดๆกับดิฉันนะคะ ดิฉันเพราะว่าฉีดแล้วสวย ฉันก็โอเค เจ็บนิดเดียวทนได้นะคะ เพราะหลังจากนี้มันก็จะหายเจ็บ หายปวด เพราะว่าหน้าเราสวยแล้วนะคะ ทุกคน อ่า ต่อนะคะ นี่ เห็นไหม ตอนนี้ข้างซ้ายที่หมอเติมเต็มแล้วนะ เห็นไหมคะ ง่ายแค่นี้เลย แล้วหลังจากนี้นะ ก็การเติมฟิลเลอร์จุดเนี้ยแทบจะไม่บวมเลย แล้วก็ไม่ต้องพักฟื้น แล้วก็รอยเข็มพวกนี้ครึ่งชั่วโมงก็หายละ สามารถแบบแต่งหน้าล้างหน้าทาครีมได้ แต่ว่าอาจจะต้องงดแอลกอฮอล์ งดขัดหน้านวดหน้าเลเซอร์ แล้วก็งดเข้าซาวน่า steam ที่ร้อนเยอะประมาณสองอาทิตย์นะคะ อันนี้เดี๋ยวให้ดูผลด้วย ฉีดโบท็อกไปประมาณอาทิตย์หนึ่ง เห็นนะ ตีนกาหายเกลี้ยงจ้า รีวิว ริ้วรอยไม่มี แต่ยังเลิกคิ้วได้นะคะ อันนี้เป็นเทคนิคพิเศษของหมอที่สามารถ แสดงสีหน้าได้โดยที่หน้าเราไม่ต้องตึงจนโป๊ะนะคะ นี่เห็นไหมร่องแก้มข้างนี้หายเลยทันที ซึ่งวันนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนี้สองอาทิตย์นะคะ พอมันฟูดีขึ้นเนี่ย หน้าเราเนี่ยจะเต็มขึ้นนะคะ สวัสดีคุณบ้านยาไอซ์ค่ะ เอฟ ซี คุณหมอจอยหลังคลอดจะไปใช้บริการนะคะ ยินดีค่ะ นี่คุณแม่หลังคลอดนะคะ บอกเลยว่าตอนนี้ทำได้เฉพาะไฮฟูนะคะ แต่หลังคลอดและหลังให้นมน้องแล้วเนี่ย สามารถจัดสวยได้เต็มที่เลย จริงๆไฮฟูก็ช่วยได้นะจ๊ะคุณแม่ เราต้องไม่ทิ้งไว้นะจ๊ะ เห็นไหมคะ อันนี้ดีละ ตอนนี้ก็จะชา เพราะว่าอันนี้ไม่เจ็บเลยนะ พูดจริง เพราะว่า ฟิลเลอร์ผสมยาชานะคะ ฟิลเลอร์แท้ของหมอเนี่ยใช้ตัวที่ผสมยาชาอยู่แล้ว จะทำให้เจ็บน้อย แล้วก็สบายๆระหว่างทำแล้วก็หลังทำนะคะ ขออนุญาตเติมข้างที่เหลือนะคะ ทุกคน เดี๋ยวมาให้ดูผลกันต่อนะคะ ระหว่างฉีดก็จะพูดไม่ได้นะ ให้ดูนิดนึง ฉีดอยู่ฉีดอยู่ นี่ เห็นไหมตื้นขึ้นแล้ว นี่เหลืออีกนิดเดียว ขอเก็บอีกนิด สวัสดีค่ะ สวัสดีบอสเดือนนะคะ สุดท้ายท้ายสุดนะคะ การฉีดฟิลเลอร์ของดิฉัน นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่เสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เติมเสร็จแล้ว แค่นี้เลย ร่องแก้มกลับบ้านได้นะคะ ใครที่จะฉีดร่องแก้มนะคะ หนีงานมาตอนเที่ยงก็ได้นะคะ เพราะว่าฉีดเสร็จแล้วเนี่ย สวยเลยนะคะ เราสวยไม่ต้องรอเพื่อนนะคะ แอบเพื่อนมาก็ได้ เราจะได้สวยไม่ต้องบอกใคร เห็นไหมคะ จมูกเข้ารูป ยิ้มไม่ตึง แล้วก็ไม่มีก้อนเวลายิ้มนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอย้ำนะคะ เรื่องของการแก้ร่องแก้ม ตอนนี้มีคนถามมาเยอะ แล้วก็มีคนปรึกษาเรื่องของปัญหาร่องแก้มที่ไปมาที่ไปทำมาเนี่ยเยอะ แล้วก็ต้องเป็นเคสแก้ที่ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้แก้ตามสาเหตุนะคะ คือการแก้ตามสาเหตุอ่ะ มันอาจจะใช้ฟิลเลอร์เยอะบ้าง ไม่ได้เป๊ะ เท่าแบบที่ทำแบบฉีดให้มันลอยๆบ้าง แต่ว่าระยะยาวอะค่ะ มันจะทำให้โครงหน้าของผิวเราเนี่ยดีขึ้น หมอพูดเลยว่าคนที่ไม่เคยฉีดฟิลเลอร์จะไม่เข้าใจว่าฟิลเลอร์เนี่ยช่วยฟูเนื้อผิวเราได้ยังไงนะคะ วิธีการของฟิลเลอร์การทำงานของเขาอะค่ะ สมมุติอันนี้เป็นผิวเรา ฉีดฟิลเลอร์เข้าไปใต้ผิวปุ๊บเนี่ย ฟิลเลอร์จะค่อยๆกลืนเป็นเนื้อเดียวกับผิว แล้วก็แทรกตัวกันอย่างนี้เลย ในระยะยาวอะค่ะ ผิวเราจากที่บางเนี่ยสมมติผิวบางอย่างนี้เนาะ ก็จะค่อยๆหนาตัวหนาตัวหนาตัวขึ้นเป็นอย่างนี้ เป็นแนวนี้เลย เมื่อผิวหนาตัวขึ้นนะคะ ระยะยาวเวลาเราเติมฟิลเลอร์ซ้ำ สมมุติว่าเราเติมร่องแก้มด้วยตัวนี้ไป volume ไป อยู่ได้ สิบแปด เดือน พอครบ สิบแปด เดือนปุ๊บเนี่ย ร่องแก้มจะไม่ลึกเท่าเดิมนะ เพราะการเติมถูกจุดหรือถูกเทคนิคอะค่ะ จะทำให้เนื้อตรงนั้นข้างใต้เนี่ยเขาฟูขึ้นในตัวของเขาเอง เมื่อก่อนอ่ะหมอเติมร่องแก้มครั้งละสองซีซีนะ รอบนี้เนี่ยหมอเติมซีซีเดียวก็คือรู้เรื่องแล้วก็ดี เมื่อก่อนเติมทีละสอง เดี๋ยวนี้เติมแค่ทีละหนึ่งมันก็ดีขึ้นแล้ว เห็นไหมคะว่าทุกครั้งที่มาเติมซ้ำใช้ฟิลเลอร์น้อยลง เพราะเนื้อผิวชั้นตื้นหมอดีขึ้นแล้ว พอมาเติมซ้ำใช้นิดเดียวก็ดีขึ้นนะคะ แล้วในระยะยาวไม่ไหลไม่ตกค้างนะคะ สามารถสลายได้ไม่ต้องกังวลเลยหมอฉีดมาประมาณ ห้าหก ปีแล้ว ซึ่งก็ไม่มีฟิลเลอร์ตกค้างหรือไม่มีก้อนหรือไม่มีตะปุ่มตะป่ำบนใบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ คุณธัญรัตน์ถามว่าตอนนี้มีโปรโบท็อกบ้างไหมคะ รีบมาด่วนเลยค่ะ คุณตอนนี้นะคะ โบท็อกเกาหลี หนึ่งร้อย unit นะคะ แค่คุณ แชร์เพจแชร์ไลฟ์หรือแชร์อะไรก็ได้นะคะ ที่อยู่ใน Facebook นะคะ ไปที่หน้าไปที่หน้า Facebook ของตัวเองจะได้ส่วนลดนะคะ โบท็อกเกาหลี หนึ่งร้อย unit จากราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เหลือเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ สิทธิ์จำกัดถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะ อ่า พูดเลยว่าคุ้มมาก ซึ่งร้อยยูเนี่ยไม่จำเป็นต้องอัดหมดนะ คือทุกคนต้องเข้าใจว่าการทำโบท็อกที่ Doctor Joy Clinic เนี่ย หมอจะไม่บังคับให้ใช้หมด จะใช้เท่าที่จำเป็นนะคะ เพราะไม่อยากให้หน้าโป๊ะ หน้าแข็ง หน้าตึง หรือหน้าเบี้ยวไม่เป็นธรรมชาติ แต่เราจะใช้เท่าที่จำเป็น และเมื่อ โบท็อกที่เหลือค่ะ หมอจะเก็บเป็นสต็อกส่วนกลาง เก็บเป็นตัวเลขไว้ สมมุติผ่านไป สี่ เดือน หก เดือน ริ้วรอยเราเริ่มมาเราสามารถมาฉีดซ้ำได้นะคะ ส่วนที่เหลือนะ ไม่มีค่าเก็บใดๆนะคะ สำหรับคนที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นอื่นๆเพิ่มเติมหรืออยากปรึกษาปัญหาผิวหน้านะคะ ทักมาได้ที่ ไลน์ แอด แอท ไซน์ ดรจอย บิวตี้คลินิก นะคะ คลินิกหมออยู่ที่อาคาร Q House ลุมพินี สี่แยกถนนสาทรนะคะ ตรงตัดกับหัวมุมสวนลุมเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถขับรถมาเองก็ได้ search ว่า Q House ลุมพินีนะคะ หัวมุมถนนสาทรตรงสี่แยกเลย แล้วมีที่จอดรถ ห้า ชั้น ปั๊มบัตรจอดรถที่คลินิกได้นะคะ หรือว่าจะแวะมาปรึกษาก่อนปรึกษาฟรีนะคะ นัดคิวได้ที่ ไลน์ แอด ได้เลยค่ะ หรือจะปรึกษาทาง ไลน์ แอด ก็ได้ยินดีตอบให้นะคะ ถ้าใครไม่อยากขับรถมา กลัวรถติดย่านสาทรนะคะ ย่านกลางเมืองเขาจะอย่างเงี้ยนะคะ รถติดนิดนึง เพราะว่าฮวงจุ้ยเขาดีเนาะ ก็สามารถ นั่ง เอ็ม อาร์ ที หรือว่ารถไฟใต้ดินมาได้นะคะ ที่สถานีลุมพินีทางออกสอง จะเจอ Starbucks ขึ้นบันไดเลื่อนมาอีกสองชั้นนะคะ จะเจอ Doctor Joy Beauty Clinic ถ้าจอดรถกดลิฟต์ชั้นสองนะคะ สำหรับผู้ที่ไม่สามารถใช้อากาศหายใจร่วมกับผู้อื่นบนรถใต้ดินได้เราก็สามารถขับรถส่วนตัวมาได้นะคะ มีที่จอดแล้วก็กดลิฟต์ขึ้นชั้นสองตึ้งๆ ถึงหน้าสวยกลับบ้านได้เลยนะคะ นี่ เห็นไหมคะ ร่องแก้มหายนะจ๊ะ ไม่ได้อวดนะจ๊ะ นี่ไม่ได้อวดเนาะ ไม่ได้อวด ร่องแก้มหายเลยนะคะ ตอนนี้นะคะบอกเลยว่าโปรฟิลเลอร์ดีมากห้ามพลาดนะคะ ถึงโปรถึง สามสิบ กันยายนนี้เท่านั้นนะคะสำหรับใครที่ยังไม่สะดวกมา สามารถจองโปรไว้ได้นะคะ ราคาย่อมเยาจองเอาไว้ก่อนได้แล้ว สะดวกเมื่อไหร่ค่อยมาทำเช่นอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างประเทศค่ะ โอเค ตอนนี้ไม่มีคำถามอะไรแล้วนะคะ ถ้าใครยังคิดไม่ออกเดี๋ยวหมอจะมาไลฟ์แล้วก็จะมาให้ความรู้เรื่อยๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ไลฟ์นี้ด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์เพจ จะได้เห็นเวลาหมอไลฟ์แล้วก็แจ้งโปรดีๆ บอกโปรดีๆให้นะคะ กดไลค์แล้วก็กดหัวใจนะคะ กดตั้งให้เห็นก่อนจะได้เตือนเวลาหมอไลฟ์นะคะ วันนี้ขออนุญาตไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ร่องแก้มเต็มแล้วนะจ๊ะ ยิ้มไม่ตึงด้วย